ก็จับมาบวกกันนั่นแหละนะครับเนาะ ก็งวดที่แล้วเนี่ยก็ชนกันสองสูตรเนี่ย นี่แหละ ชนกันเนี่ยสองสูตรเนี่ย เนี่ยเลขก็ไม่ได้ห่างกันมากเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆหวยนะครับ ช่องหวยลาวทุกๆท่านกันเลยนะครับนะอ่ะงวดนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับเราเออนะครับจะเข้าต่อเนื่องกันสักหน่อยก็ไม่ได้นะครับหลุดซะแล้วนะครับเนาะก็สำหรับในชุดสรุปโค้งสุดท้ายนะครับที่ให้ไปเนาะผลที่ออกก็จะเป็นในที่ ห้า แปด เก้า สอง สาม เก้าเออสอง สามนี่สาม สองนี่มักมักมานะครับ เออเนี่ยแต่หลังๆนี่สองกับสามมาเยอะนะครับเนาะอ่ะก็นั่นแหละนะครับพลาดพลาดไปเนาะเออก็มีเด่นห้าอยู่แต่มันไปออกข้างหน้านะครับสี่ไม่มีเลย นะครับสอง สาม ห้าข้ามสี่ไปนะครับเนาะเออนะครับสาม หนึ่ง หนึ่งไม่มาเลยนะครับเนาะตัวเด่นนี่ไม่มาในสี่ตัวเลยก็ก็ไปห้านะครับอ่ะว่ากันใหม่นะครับสำหรับในวันที่หนึ่งเนาะก็รอในคลิปสรุปแล้วกันนะครับมันก็จะมีในสูตรที่เข้าอยู่เนาะแต่ผมไม่ได้จับมาให้นะครับสูตรที่ไม่เข้าก็มีนะโดยเฉพาะในสูตรนามสัตว์นี่แหละ เออเนี่ยพอพอมาตามสูตรเนี้ยเนี่ยหลุดพอไม่ตามแล้วก็ก็มาเข้าตัวเด่นนะสูตรนี้เนี่ยเออนะครับเพราะน้ำเราบัดเข้านะ <laughs> เออก็เหมือนเห็นบางคอมเมนต์เนาะพอพอซื้อตามไม่ถูกนะพอไม่ซื้อตามนี่ก็เข้าเนาะ <laughs> เรื่องแบบนี้ขึ้นอยู่กับดวงจริงนะครับเนาะ ก็อยากจะให้มันเข้าทุกงวดนั่นแหละนะครับอ่ะสูตรนี้ก็ไม่มาเลยเด่นสี่เด่นห้านะครับก็ห้ามันไปออกหกตัวเนาะนะครับ ก็มาดูในงวดถัดไปแล้วกันนะวันที่หนึ่งนะก็เริ่มต้นนะครับเริ่มต้นเดือนใหม่ก็ขอให้เฮงก็ขอให้ปังแล้วกันสำหรับในเดือนนี้นะครับเดือนสิงหาคม เลขนามสัตว์เหมือนเดิมนะครับครั้งที่หนึ่ง สาม สามครั้งที่สอง สอง เก้า ครั้งที่สามจะเป็นสาม เก้าครั้งที่สี่ก็จะเป็นในที่ในศูนย์ สาม ถ้าจับแบบเดิมนะครับก็นำครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สองบวกกันนะครับก็จะเป็นในที่สามบวกกับ เก้าเนาะก็จะเป็นสองนะครับสิบสองเนาะลดแต้มไปก็จะเป็นหนึ่ง อ่ะนี่แหละนะครับ ถ้าจับแบบเดิมเนาะ อืมมันมันมันจับแบบเดิมสาม สอง งวดที่แล้วก็ศูนย์ เก้างวดที่แล้วก็เจ็ด งวดที่แล้วก็ห้าเออถ้าจับแบบเดิมนี่ นำครั้งที่สองเนาะกับครั้งที่สี่จับบวกกัน สี่บวกกับหกเป็นศูนย์ ลดแต้มมาเป็นเก้า อันนี้เจ็ด เจ็ด หก อันนี้ห้า สี่เออก็เริ่มเข้ามาแล้วสองงวดนะครับเนาะ นี่ก็มาเจ็ดนี่มาเก้าเนาะเออมามามาบนทั้งนั้นเลยก็ลองดูในงวดนี้นะครับมันจะมาอีกไหม ก็เก้าบวกกับสามนี่ก็เออก็เป็นตัวเดียวกันเลยเนี่ย เนาะ เด่นตัวเดียวเลยนะครับ แล้วก็นั่นแหละก็ลองลองนำไปพิจารณากันดูนะครับซึ่ง งวดที่แล้วนี่มันมันมันก็ มาเลขคู่อยู่เนาะ สองก็ยังมาอยู่มาเลขคู่อยู่นะครับก็ เอ๊มันจะมากับเลขคู่เหมือนเดิมไหมเนี่ย อ่ะก็ลองดูสองกับหนึ่งเนาะ เพราะมันชนกันในที่ในสองตัว ก็ลองลองนำไปพิจารณากันดูนะครับถ้าไม่รู้ว่าจะเอาในเลขไหนนี่เดี๋ยวรอในชุดสรุปเนาะ คู่กันเลขคู่ก็สองศูนย์หนึ่งศูนย์ สองสองหนึ่งสองสอง สี่หนึ่งสี่สองอ่าหกหนึ่งหก สองแปดหนึ่งแปดเนี่ยก็ไม่แน่นะนะครับสองสามถ้ามันมาแบบเนี้ยมันมันน่าจะเดินเดินยาวๆนะครับเพราะว่า ติดสองติดสามไว้เนาะนะเพราะว่าก่อนหน้านี้นี่สองสามก็มาหลายงวดเลยนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดงวดเนาะแล้วก็มาเว้นไปสองงวดแล้วก็กลับมาแล้วหนึ่งสองสามสี่สี่งวดแล้วนะนะครับก็ไม่แน่สูตรนี้อาจจะมาก็ได้เนาะเพราะว่าติดสองกับสามไว้หรือจะเอาสามอาจจะเป็นสามศูนย์ สามสอง สามสี่ สามหก ก็เป็นได้นะครับเนาะนั่นแหละ ถ้าไปจับกับเลขนะครับในนามสัตว์เลขนามฝันนี่ก็ งวดที่แล้วนี่หนึ่งหนึ่งเนาะ หนึ่งหนึ่งมันก็มีอยู่นะครับเนี่ยเก้าสองเนี่ยเก้าสามเนี่ยแต่มันเป็นมันเป็นเด่นสี่เด่นห้าไงนะครับก็เลยไม่ได้จับให้ไปเนี่ย ถ้างวดล่าสุดถ้ามาอีกก็สามสามเนาะ สามสามนี่ก็จะเป็นใน แถวนี้แหละ แต่เมื่อกี้เด่นหนึ่งเด่นสองนี่เอออาจจะจับเป็นสองนี่สองแปดสองเก้า สามสองนี่เนาะถ้าเด่นสองนี่ ถ้าเด่นหนึ่งก็สามหนึ่งกับเจ็ดหนึ่งมีแค่นี้แหละนะครับเนาะ เออนั่นแหละนะครับเนาะก็ลองแคปหน้าจอกันไปนะครับมีในนี้แหละมั้งนะครับเนาะเออก็ขอให้มาในนี้แหละนะครับ หรือว่าจะเป็นในหวยไทยที่มานะครับเนาะ ถ้าหวยไทยในนี้ที่ชอบนี่เนาะเลขนี้นี่ เนี่ยหลายสูตรนี้ให้มามากๆเลยนะครับสำหรับในหวยไทยนี่สองตัวเลขนี้นี่ ขอให้มาเด้อนะครับก็ไม่แน่นะงวดที่แล้วออกตัวนี้วันนี้อาจจะมาออก ค่อนข้างใกล้ๆเคียงกันก็ได้นะครับเนาะสถิติมันมันมักจะออกเดิมๆแบบนี้วนไปแบบนี้แหละนะหวยไทยสามห้าห้าสามงวดที่แล้วออก นั่นแหละนะครับเนาะก็สำหรับ ในสูตรนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในสูตรนี้ก็จะมีในสูตรที่เข้าอยู่นะครับทั้งสองสูตรเนาะไม่ว่าจะเป็นในสูตร สูตรที่นะครับสูตรที่มันออก แปดเจ็ดบนนะครับเนี่ย เนี่ยงวดที่แล้วนะครับสูตรนี้ก็เข้าเนาะก็เดี๋ยวคงต้องนะครับต้องตามในสูตรนี้ต่อนะครับผลออกห้า แปดเก้าสองสาม เก้าเนาะอืมก็มาในที่ในสองเก้าเก้าสองเนาะ มาในตัวกลับนะครับเนี่ย เออก็ยังช้าได้นะเพราะว่ามันชน สองสูตรเลยนะครับชนสองกับหนึ่งเนี่ยหนึ่งกับสองเนี่ย อ่าก็เดี๋ยวในคลิปต่อไปก็ได้ดูกันนะครับสำหรับในสูตรนี้ตามต่อแล้วกันเนาะสำหรับในสูตรไหนมันเข้านะครับแล้ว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 ก็ไปชนกันนะครับกับในสูตรนี้ด้วย นี่ สูตรที่เป็นบนนี่ สูตรนี้นี่ก็ใช้มาก็หลายงวดแล้วนะครับเนาะนี่ เป็นสูตรบน เก้าสองเนาะ เก้าสองนี่ก็ไม่ได้มา มาบนเนาะก็มาล่างนะครับ เนี่ยก็ก็ยังติดนะครับติดติดสองมาอยู่ นี่แหละ ก็ซึ่ง ไปดูนะที่สูตรใหม่ออกมาเนี่ยเอาจับตัวนี้เนาะเป็นตัวเด่นเนี่ยเก้ากับสองนี่ ก็จับออกมาแยกออกมานี่ก็ก็จะได้นะครับในชุดแบบนี้นี่เนี่ย นี่ไงครับอืม ก็จับมาบวกกันนั่นแหละนะครับเนาะ ก็งวดที่แล้วเนี่ยก็ชนกันสองสูตรเนี่ย นี่แหละ ชนกันเนี่ยสองสูตรเนี่ย เนี่ยเลขก็ไม่ได้ห่างกันมากเลยนะครับ เนี่ยสองเก้าเนาะสองเก้าสองสอง เนี่ยที่ชนกัน นั่นแหละสองเก้าสองสองเนาะที่ชนกันเนี่ยในงวดที่แล้วเนี่ย นั่นแหละบางท่านก็นำสองสูตรนี้นะครับไปจับเนาะก็เดี๋ยวในคลิปถัดไปนะครับสองสูตรนี้ชนเลขไหนนี่น่าน่าจะได้ดูกันนะครับเนาะแล้วก็ก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะครับสำหรับใน สูตรนี้เข้าหรือเปล่าในงวดที่แล้ว อ่าเอาในหลักแสนหลักหมื่นเนาะแปดสอง แปดสองแปดสองแปดสองสอง อ่าแปดสอง ก็น่าจะไม่เข้าเนาะ เออไม่มีทั้งนะครับไม่มีทั้งเก้าสองแล้วก็ สามเก้าเนาะ เนี่ย มันหลุดนะครับเนาะ หลุดผมว่าในงวดนี้น่าจะเข้าเนาะห้าแปดเนี่ย งวดที่แล้วแปดสองมาดูมันหลุดเนาะงวดนี้ก็ห้าแปดนี่แหละ มันจะสลับเข้าสลับหลุดนี่แหละห้าแปด ก็อยู่ในแถวนี้แหละผมว่าในงวดนี้ลาวพัฒนาหนึ่งสิงหานี่ มีในนี้แน่นอนก็แคปหน้าจอกันไปนะครับก็หาตัวเด่นมาสักตัวถ้าได้เด่นห้านี่ก็จับไปเฉพาะห้าในนี้เนาะ เออมันก็วนเวียนอยู่ในนี้แหละนะครับแล้วก็หวังว่าคลิปเนี้ยนะครับจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยสำหรับในโค้งสุดท้ายนะครับบนล่างหวยไทยลงให้ไปแล้วในที่ช่องหวยเด็ดจัดไปนะครับสำหรับในฮานอยนี่ก็ดูได้ในที่ช่องปักกี้นำโชคเออนะครับเป็นช่องทางใหม่ฮานอยเลยช่องเดิมนะครับขีดไปแล้วนะครับช่องเดิมอ่ะนะครับก็ไปติดตามกันใครเป็นแฟนๆฮานอยนะครับเนาะอ่ะก็ขอให้โชคดีกันแล้วกันนะครับเนาะอ่ะแต่เผื่อท่านไหนยังไม่ได้ดูนะครับเนาะสำหรับช่องฮานอย ก็นั่นแหละนะครับเนาะถ้าไม่รู้ว่าจะเอาในสูตรไหนเลขไหนนี่ก็ก็รอในชุดสรุปแล้วกันนะครับเนาะนี่แหละ
ออกแล้ว นะครับ
ช่องนี้นะนะครับเนาะฮานอยนี่ อ่านะครับ ก็เข้าไปดูเข้าไปติดตามมาได้สำหรับในแฟนๆฮานอยนะครับเนาะอ่ะนั่นแหละนะครับเนาะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับไม่มากก็น้อยผิดพลาดประการใดเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ